สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้หายไปไหนนะทุกคน <laughs> ผมแค่ แอบนะ แอบมา ดูแลสุขภาพตัวเองครับ เพราะว่าน้ำหนักผมมันเกินกว่าเกณฑ์เนาะ ตอนเนี้ยลดจาก เก้าสิบสอง กิโลกรัมจนเหลือ แปดสิบห้า กิโลกรัมแล้วนะ แต่มันยังติดสถานะน้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์อยู่เลยอะ เออ ผมเป็นคนบ้าอะไรตอนเนี้ย <laughs> นี่นะ ก็ ครับ ผมก็ได้มีทักษะอะไรเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าระหว่างที่ผมหายไปนี้ผมก็ทำการแบบออกกำลังกายร่างกายของตัวละครตัวเองนะ อย่างเช่นเนี่ยฟิตเนสเนี่ย ผมก็ทำให้มันแบบเนี่ย วิดพื้น ทุกวันเลย ทุกรอบ พึบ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  พึบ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 นี่ไง น่ะ นี่นะ <laughs> ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกคน คือผมแค่หายไปแบบ ไปฟิต ร่างกายตัวละครตัวเองนะ เออ แล้วก็ไม่ได้แค่ไอ้นี่เฉยๆนะ ก็ นี่ด้วยครับ ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆ เอารถ คันใหม่มา เพราะว่าระหว่างผมเอาตัวละครไปวิ่งนะ ผมก็ <laughs> ไปเจอรถคันนี้มานะ ก็เลยทำการเปลี่ยน กับรถ ที่มันดูเป็นทรงแบบรถ Family หน่อย เออ แต่มันก็ใช้เป็นเป็นรถประเภทเดียวกันนะ แบบมันเป็นเขาเรียกว่า ประเภททั่วไป เออ แม่ แล้วก็ อ๋อ ใช่ใช่ผมลืมบอกไปว่า ผมให้คันเนี้ยมันเป็นเป็นรถคันขนไม้นะ เอาไว้เวลาแบบไปขนไม้ในป่า นะ เออ มันเร็วดี ส่วนรถตู้ก็เป็นรถหลักเอาไว้เข้าเมือง แล้วก็ติดพ่วงไปด้วย ประมาณนี้ เพราะว่ารถตู้เนี่ย มันน้ำหนักสูงอยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยแบบ เออ พกแค่ พ่วงแค่แบบ น้ำหนักร้อยพอ แล้วก็ อืม อ๋อ ใช่ อ๋อ อ๋อ ปีน <laughs> ใช่ครับ ผม เนี่ย ย้ายเพื่อนๆครับ เอามาอยู่แถวริมหาดแล้วนะ จะพูดว่าริมหาด อ่ะ ริมน้ำแล้วกัน นี่นะ เออ ให้เขามาอยู่ปาร์ตี้กันแถวริม ริมน้ำนะนะ ก็ ผมอาจจะ ไม่อาจสิ ผมคิดว่าผมจะทำหลังคาตรงนี้ครับ เพื่อที่เวลาฝนตกไฟมันจะได้ไม่ดับครับ แล้วก็ผมก็ตัดไม้มาเรียบร้อยแล้ว กะจะสร้างอะไรเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ generator ใช้คุ้มมากครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มอะ คุ้มมาก generator แต่ ผมคิดว่า ผม ผมจะต้องเข้าไปในเมืองอีกหลาย หลายรอบเลยแหละ เพราะว่า generator มันไม่ได้หาง่ายเนาะ ปั๊มน้ำมันมันต้องใช้ไฟฟ้าครับ มันถึงจะสามารถเติมได้ นะ เท่าที่ผมคิดไว้นะ คิดว่ามันต้องมีไฟฟ้าครับ มันถึงจะเติมน้ำมันได้ ก็อัปเดตประมาณนี้แหละครับอ๋อใช่ <laughs> ลืมบอกไปว่า ไอ้ ผักที่ผมปลูกอะ ไอ้ตรงหลังบ้านนะ นี่ฮะผลผลิตมัน เยอะมากนะ โห ปลูกแค่หก หกช่องเอง เฮ้ยเก้าช่องดูดิได้มาอันนี้ผมกินไปไปไปบางส่วนบ้างแล้วนะ ก็อืมมันมันกินแล้วมันไม่อ้วนอะ ต้องบอกว่ามันกินแล้วน้ำหนักมันไม่ขึ้นใช่ แล้วก็เออผมลืม ลืมมองไปเลยว่าเกมนั้นมันมีแคลอรี่นี่ครับพอเราเอาเมาส์ไปชี้น่ะ มันมีเนี่ยแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันซึ่งตอนนั้นนะผมกินแบบกินกระจายแล้วครับคือไม่ได้ดูเลย แล้วก็นะผลที่ได้ก็ อย่างคลิปล่าสุดนะครับ มันก็ลำบาก <laughs> ผมก็เลยแบบ ไม่ได้แล้วถ้าเราอยากให้ตัวละครเราอยู่นานๆทำคลิป ยาวๆก็ ต้องแอบมาบิ้วตัวละครตัวเองหน่อยไม่อย่างนั้นผมเข้าเมือง รอบต่อไปผมอาจจะตายได้ครับ อ้อนี่ฮะแล้วก็นี่ อยากจะโชว์ของใหม่ <laughs> เนี่ยหน้าไม้สั้น น่า สบายครับเอาพกไปไหนได้ก็ได้ยิงไม่เกิดเสียง เพราะว่าพอดีตอนนี้ผมกำลังออกออกกำลังกายนะ วิ่งวิ่งไปแล้วเจอซอมบี้มันเดินผ่านมาพอดีก็เลยหวดเลยแล้วก็ดูของโอ้หน้าไม้สั้นเยี่ยม <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะมาอัปเดต ก็ ของของอะไรมันก็ยังไม่ค่อยร่อยหรอเท่าไหร่นะแต่สภาพบ้านมันก็เริ่มร้าวไปรอบบ้านแล้วนะ ก็ประมาณนี้ฮะ อืมประมาณนี้แหละ ดูโล่งขึ้นเยอะ แต่อาจจะเจออีกทีนึงก็บ้านก็แบบว่ามีหลังคาแล้วนะอืมน่าจะนะ <laughs> เพราะว่าตะปูก็ไม่พอแล้ว คิดว่าผมก็ต้องเข้าเมืองไปหาตะปูอีก ไม่อย่างนั้นบ้านไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จอะตอนนี้คือบ้านยังไม่เสร็จแน่นอนครับแค่มันปลอดภัยตรงที่ว่าผมสามารถล้อมกำแพงได้แล้วนะ โอเค ผมก็มาอัปเดตแค่นี้แหละครับ แค่มาบอกว่าผมไม่ได้หายไปไหนนะโอเคฮะไปแล้วบ๊ายบาย